คุณไสย ความรู้ และเครื่องมือกำจัด ศัตรูคู่อาฆาต สมัยโบราณ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับผมผู้พันสัปเหร่อ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการเรื่องเล่าชาว สัปเหร่อ ท่านผู้ฟังครับ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 เป็นต้นมาที่สังคมเริ่มมีพระเครื่อง เกิดขึ้นนะครับ พระเครื่องนี้เข้ามาแทนที่บรรดาเครื่องรางของขลัง ที่ผู้คนในสังคมใช้ก่อนหน้านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้าประเจียด ตะกรุด ผ้ายัน และวัตถุไสยศาสตร์อื่นๆเพราะพระเครื่อง นำเอาพุทธคุณมาผสมผสานกับความเชื่อที่เป็นใสขาวนะครับ ทำให้กลายเป็นวัตถุสำเร็จรูปที่รวมของบรรดาของขลังที่พกพาสะดวก ง่ายต่อการ เอาใจใส่และร่วมสมัยมากขึ้น อีกด้านที่เป็นสายดำ ที่มีไว้กำจัดศัตรูคู่แค้นก็มีนะครับ ดังที่เรามักได้ยินคำว่าโดนของ ด้วยการเสกสิ่งต่างๆเข้าร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นตะปู เข็ม หนังควายเข้าท้องนี่นะครับ ในภาพยนตร์ข่าว ในชีวิตจริงสำหรับบางคนเพราะในสังคมเก่า คุณไสยเป็นทั้งความรู้ เป็นเครื่องมือการป้องกันตนเอง และจัดการฝ่ายตรงข้ามในเวลาเดียวกัน ของผู้คนในหลากหลายเชื้อชาติ ซึ่งผู้ที่ขึ้นชื่อว่ามีความสามารถในด้านนี้ก็คือ คนเขมรนะครับหรือ คนสวย คนเขมรเรียกคุณไสยว่าอำเปอ หรือวัตถุที่อยู่ในอำนาจเวทมนต์ สามารถสั่งให้ไปทำอะไรได้ตามที่ใจต้องการ เช่นหนังควายตะปูขี้ผึ้ง ว่านกระดูก เส้นผม และอื่นๆนะครับ แต่สิ่งที่นำเข้าร่างกายที่ร้ายกาจและมีผลรุนแรงที่สุดได้แก่ อำปือตะไค เสกกรรไกรเข้าท้องนั่นเองนะครับ ผู้ถูกกระทำจะเสียชีวิตภายในเวลาไม่เกิน3 วัน เพราะกรรไกรจะเข้าไปตัดลำไส้ภายในร่างกาย แต่ที่รู้กันกว้างขวางคงเป็นอำปือสะแบกเสกหนังควายเข้าท้องนะครับ การเสก หนังควายเข้าท้องนั้น จะเอาหนังควายทั้งตัวมาวางตรงหน้า แล้วใช้ต้นหวายขนาดเท่านิ้วมือร่ายมนต์เคาะหนังนั้น ที่จะค่อยๆหดตัวเล็กลงเล็กลง จนเท่านิ้วก้อย แล้วจึงสั่งให้ลอยไปเข้าท้องผู้เป็นเป้าหมาย แล้วเสกขยายให้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเท่าเดิม ทำให้คับท้องและอึดอัดตายในที่สุด นอกจากนี้ ยังมีคุณไสยประเภทอื่นๆเช่น คุณไสยที่ทำจากขี้ผึ้ง เช่นผม วาด อื่นๆ ที่ทำให้คนที่ถูกคุณไสยมีอาการฟั่นเฟือน บ้าคลั่ง การฝังรูปฝังรอยก็อาจทำให้เจ็บป่วยเรื้อรังนะครับ เมื่อมีอาการใช้ ก็ต้องมีการแก้การป้องกันเป็นธรรมดานะครับ การถอนคุณไสย มีตั้งแต่การรด หรืออาบน้ำมนต์ คุณไสยที่โดนก็จะออกจากร่างกายออกมา การกินยาสมุนไพรเช่น ยาแก้คุณไสยที่ทำให้เป็นบ้าก็จะใช้รากชะอม ส้มป่อย รากกระถินพิมาน ตะปูที่ตอกโลงศพ และถ่านที่เขาเผาผี7 ชิ้น มาผูกรวมกัน ด้วยด้ายดำต้มดื่ม การสวดมนต์ถอน และ มีอีกหลายวิธีนะครับ ส่วนการป้องกันด้วยการพกพาพระเครื่อง แต่ก่อนหน้าที่ยังไม่มีก็จะใช้ตะกรุด ผ้ายัน รากไม้บางชนิด มุนบางตัว ไม่ให้ถูกของ แน่นอนว่าคุณไสย ก็มีจุดอ่อนและบางครั้งก็ทำอะไรบางคนไม่ได้ นั่นก็คือคนที่มีผิวสีทองแดงนะครับ คนผิวทองแดงก็คือมีคนที่มีร่างกายสดชื่น จิตใจสงบดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แต่ทุกวันนี้ การใช้ไสยศาสตร์ทำลายศัตรูคู่อาฆาต ไม่ค่อยมีให้เห็นแล้วนะครับ เพราะเป็นเรื่องที่ต้องแอบทำด้วยความผิดและการแก้แค้น แต่ที่สำคัญคนที่มีวิชาจึงลดน้อยลงนะครับ และ ที่สำคัญ คือมันมีอาวุธอย่างปืน รวมถึงมือปืนรับจ้าง ที่เร็วทันใจ ไม่ต้องรอผลนานอีกต่อไป